第一位大德 Winnie Dio，第二位大德邱金柳，第三位大德 Ori 噴嶺嚟點燈供養佛陀舍利嘅。而有請香港嘅代表代表咗 Zoom 嘅三位嘅，而香港嘅代表分別係 Catherine Lee 同埋 Tony Chan，有請代表 Zoom 嘅三位大德點燈進行點燈供養佛陀嘅儀式。Sadhu，而家邀請咗三位大德帶領大家一齊誦念尊崇佛陀舍利詞。有請第一位大德 Winnie Dio。
อะหังวันทามะ
อะหังวันทามะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโต
อะระหะโต
ปูชนะตายะ
ปูชนัตถายะ
ปรมาสาริริกะ
ปรมาสารีริกะ
สัมมาสัมพุทธะ
我們大家
我們大家
虔誠地向佛陀
向佛陀
和諸阿羅漢
和諸阿羅漢
的舍利子頂禮，
的舍利子頂禮，
為了我們要
為了我們要
點燈和靜坐，
點燈和靜坐，
去供養佛陀
去供養佛陀
和諸阿羅漢。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอกราบไหว้
ขอกราบไหว้
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระธาตุของพุทธสาวกทั้งหลาย
และพระธาตุของพุทธสาวกทั้งหลาย
เพื่อต้องการบูชา
เพื่อต้องการบูชา
พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
今日我哋恭請咗三位大德，第一位大德余碧蓮，第二位大德蔡金雲，第三位大德啟律帕放，帶領大家一齊誦念供養袈裟詞。南無達薩帕卡瓦多阿拉哈多薩瑪薩菩達薩。
อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิมะยังภันเต
บังสุกุลาจีวารานิ
บังสุกุลจีวารานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
尊敬的僧團，
尊敬的僧團，
我們願意袈裟，
我們願意袈裟，
以及供養品，
以及供養品，
虔誠供養，
虔誠供養，
比丘僧眾。
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
跟住落嚟係供養弘法基金嘅儀式。今日恭請咗三位大德，第一位大德 Catherine Lee，第二位大德 Tony Chan，第三位大德彭哲吳冠士，帶領大家一齊誦念供養弘法基金詞。有請。
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยาทีนิ
จตุปัจจยาทีนิ
尊敬的僧團，
尊敬的僧團，
我們願以
我們願以
弘法基金
弘法基金
以及供養品，
以及供養品，
虔誠供養，
虔誠供養，
比丘僧眾，
比丘僧眾，
為了我們。
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
เพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนา
เพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนา
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
跟住落嚟係供養自身佛像，安放喺泰國百萬尊佛塔嘅儀式。今日恭請咗三位大德，第一位陳俊銘，第二位大德宋哲廣述，第三位大德黃嬌娥陳友君，帶領大家一齊誦念供養自身佛像，安放喺泰國百萬尊佛塔池。有請。
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ธัมมคยาปฏิรูปานิ
ธัมมกายปฏิรูปานิ
สปาริวารานิ
สปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
我們願意。
我們願意。
自身佛像。
自身佛像。
虔誠供養。
虔誠供養。
比丘僧眾。
比丘僧眾。
將安放在。
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
องค์พระธรรมกาย
องค์พระธรรมกาย
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อประดิษฐาน
เพื่อประดิษฐาน
ณวัดพระธรรมกาย
ณวัดพระธรรมกาย
跟住落嚟係供養水電費基金嘅儀式。今日恭請咗三位大德，第一位大德蕭李燕珠，第二位大德黃俊豪，第三位大德黃噴噴，帶領大家一齊誦念供養水電費基金詞，有請。
อิเมมะยังภันเต
อิเมมะยังภันเต
อุตกาวิชุมูเล
อุทกะวิชุมูเล
สปาริวาเร
สปาริวาเร
ภิกขุสังฆัสสะ
尊敬的僧團，
尊敬的僧團，
我們願以
我們願意
水電費基金
水電費基金
以及供養品。
เพื่อความสุข เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนาน
อิมานิมะยัม ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
以及证入涅槃。
以及證入涅槃。
恳请比丘僧众。
懇請比丘僧眾
接受我们
接受我們
的膳食
的膳食
及供养品。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร